สวัสดีครับพบกับผมครับโค้ชปื๊ดชี้เป้าครับวันนี้ผมพิจารณาฟุตบอลน่าเชียร์น่าลุ้นครับหนึ่งคู่ครับให้เพื่อนๆพี่ๆพิจารณาตามหนึ่งคู่ครับตัวเดียวโดดๆครับก็ต้องบอกว่าครับตัวเดียวโดดๆนะครับคืนนี้จะพาไปดูในคู่ไหนนั้นนะครับก็ก่อนอื่นเลยครับอยากได้เพิ่มเติมมากกว่าหนึ่งคู่ตรงนี้นะครับก็มารับได้ในบ้านสีเขียวครับของทีมงานเราครับโค้ชปื๊ดแอดแท็กและแอดหนุ่มนะครับก็ทางเข้าตรงหน้าโปรไฟล์รหัส6 7ตัวที่เห็นเข้าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวนะฟังไม่ผิดไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องเติมเครดิตไม่ต้องฝากเว็บไซต์ไม่ต้องฝาก100 200 300ก่อนเข้ากลุ่มตรงนี้ไม่มีนะฟังให้ชัดเจนนะพี่เพื่อนๆงานแล้วพบกันในบ้านสีเขียวครับดังนั้นผมก็มีรอแบบสวยจัดๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟุตบอลเตะข้ามกำแพงแบบนี้90นาทีฟุตบอลตลาดสดสูงแรกไม่มาย้ำหลังโอ้โหตัวนี้ฮอตมากๆครับผลงานค่อนข้างดีเลยจริงๆครับทุกคืนวันค่ำคืนและฟุตบอลพื้นที่เพดานสูงต่ำเต็มเวลา90นาทีและทีมขันครับสอนเทคนิคแนวทางให้อีกต่างหากครับก็อย่าลืมครับทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับรหัส678ตัวที่เห็นหรือตรงใต้คอมเมนต์เอานิ้วจิ้มเข้าไปนะครับหรือตรงปกคลิปก็ดีครับทุกช่องทางของโค้ชปื๊ดก็ฝากไว้ด้วยครับช่องต่างๆครับ3 4ช่องกระแสภูกระแสภู V2 และกระแสภู V3 V4 V5 อย่าลืมแล้วพบกันครับวันนี้1คู่ครับตัวเดียวโดดๆวันนี้พาไปดูกันเลยครับไหนพาไปดูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเตะคิกออฟกันในเวลา3ทุ่มตรงกันในคู่การเล่นเปิดบ้านของครับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับทีม จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจ้าบ้านวันนี้ครับเป็นทีมอันดับที่ 13 ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดครับแดนอารวาสครับทีมอันดับที่ 9 นะครับทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับโอ้โหต้องบอกว่าผลงานครับถ้าพูดถึง 4 เกมในลีกนั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ดีครับมีแค่ 4 แต้มเองครับชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 เกม 2 นัดล่าสุดเข้าไปแล้วครับในศึกพรีเมียร์ลีกนั้นที่พ่ายแพ้นัดล่าสุดนั้นในพรีเมียร์ลีกก็พ่ายแพ้ให้กับทางด้านของเล่นในบ้านพ่ายแพ้อาร์เซนอลไป1-0 และก่อนหน้านั้นครับบุกไปเยือนนิวคาสเซิลแพ้ไป2-1นะครับแต่วันนี้ครับก็ขุมกำลังหลักๆในวันนี้ครับก็ไม่ต้องพูดถึงครับก็ทางด้านของเทรนเนอร์นั้นก็บอกว่าใส่เต็มลูกสูบแน่นอนครับต้องการจะหนีหลีตัวเองนั้นทำให้ดีที่สุดครับเพราะตอนนี้มีแค่4แต้มนะสเปอร์ครับทางด้านสเปอร์ก็แน่นอนครับเดยานคูรูเคฟสกี้ครับทางด้านของอีฟบิซูมาเจมแม็กดิสัน นะครับเบนแนนจอห์นสันครับโดมินิกโซรันเก้และทางด้านของตัวเก่งอย่างทางด้านของกัปตันทีมซอนฮยองมินวันนี้ครับโอ้โหตัวบัญชาเกมในเกมนี้เลยส่วนทางด้านของเบนฟอร์ดเป็นยังไง ส่วนทางด้านของเบนฟอร์ดครับผลงานผู้มาเยือนครับเบนฟอร์ดมี6แต้มนะอยู่อันดับ9แต้มยังดูดีกว่าสเปอร์2แต้มสเปอร์4แต้ม เบนฟอร์ดมี6แต้มครับผลงานในลีกของตัวเองนั้นชนะ ไป2เกมแพ้ไป2เกมครับยิงได้6เสีย6นะค่อนข้างรั่วเกมลุกดีก็เกมรับก็รั่วเหมือนกันทางด้านของเบนฟอร์ดครับต้องบอกว่าลงแข่ง4เกมนั้น ก็ต้องบอกว่าก็นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้ทั้งบุกไปแพ้ให้แมนซิตี้นะ 2-1 นะแมนซิตี้ก็ยิงได้แค่2ลูกแล้วยิงใส่แมนซิตี้ได้ด้วยก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป 3-1 นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เจอกับลิเวอร์พูลบุกไปเยือนลิเวอร์พูลก็โดนลิเวอร์พูลกด 2-0 นะก็เป็นแบบนั้นแล้วก็เล่นในบ้านชนะคริสตัลพาเลซด้วย 2-1 ก็ยังคงมองว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเล่นนอกบ้านยังคงไม่ดูยังคงดูฟอร์มตะกุกตะกักไม่ค่อยดีหรอกนะครับวันนี้นะครับถ้าพูดถึงไปมองถึงฤดูกาลที่ผ่านมาครับในการพบเจอกันนั้น2ครั้ง2ครานั้นท็อตแนมฮอสเปอร์นั้นไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเลยนัดล่าสุดพวกเขาเล่นในบ้านครับ เล่นในบ้านในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เจอกันมาพวกเขาก็เปิดบ้านทุบทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดไปได้3-2สุดมันและก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดก็สามารถเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดได้2-2ในวันนี้ครับสื่อต่างประเทศมองให้สเปอร์นั้นดูดีกว่านะครับดูดีกว่าที่1ลูกครับผมกำลังหลักของ เบรนท์ฟอร์ดครับก็มาดูกันบ้างครับมีใครกันบ้างครับก็ยังคงตัวผู้เล่นหลักๆอ่ะก็ต้องมีการ rotation หรือว่ามีผสมกันแหละแล้วเพราะว่าตัวผู้เล่นเจ็บเยอะเหลือเกินครับตัวหลักๆมีทางด้านของบุริยองเอมโบโมเควินเซตและทางด้านตัวของหวังคนนี้ครับส่งทางด้านของคีนลูวิสพอสเตอร์ลงล่าตะข่ายแฮนดิแคปดูดีครับเปิดมาให้ทางด้านสเปอร์ดูดีกว่า1ลูกมองว่าแม่ค่ำคืนนี้ไม่น่าพลาดครับกระแสสื่อต่างๆนั้นไหลให้ทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์เหลือเกินนะครับในการจ่ายนั้นนะครับให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์เหลือเกินครับจ่ายน้ำมาที่น้ำ80ด้วยแล้วก็ราคาพูเสมอนั้นดันสูงเป็น 4.5 4.6 โดยเฉลี่ยเลยนะในกำแพงแบบนี้ค่อนข้างมองถึงสนับสนุนฝั่งต่อแน่นอนวันนี้ครับไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะครับผมขอมองไปทางฝั่งของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันนี้ครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ1ลูกยืนพื้นครับลุ้นเม็ด2ครับขอท่านโชคดีมีความสุขครับบ๊ายบายสวัสดีครับ